สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิร์ดสุภูสุคนเนาะตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่ชั้นเจ็ดของห้างไอคอนสยามนะครับผมนะคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมา ชมบรรยากาศอยู่ที่ชั้นเจ็ดกันนะครับผมนะชั้นนี้ก็สามารถ ขึ้นมาไล่ฟรีนะครับผมนะดูทุกคน นี่ครับผมนะนักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาแล้วก็มาแวะถ่ายรูปกับนี่ครับผมน้อง ที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เขาเอ่อเอามา ติดตั้งใหม่ทุกคนนี่ครับ ตรงประตูทางออกนะครับผมนะตรงนั้นก็จะมีห้างเปิดใหม่นะครับผมเกี่ยวกับการ์ตูนนี่แหละทุกคน เกี่ยวกับลาบูบูนี่แหละครับผมนะนี่ครับชื่อร้านทุกคน อันนี้เปิดใหม่นะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับผม ใครที่สาย ตัวการ์ตูนนะครับผมนะสายสะสมแบบนี้นะครับผม แนะนำมาเลยทุกคนไอคอนสยามชั้นเจ็ดนะครับผมเปิดใหม่คนต่อคิวเยอะเลยนะครับผม นี่อยู่ตรงนี้ก็จะมีน้องตัวนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้ชื่อนะครับผมนะเขาเรียกอะไร แต่ว่าให้ความสนใจแก่นักท่องเที่ยวเป็นพิเศษเลยนะครับผมนะครับ คล้ายๆอ่า เป็นเกี่ยวกับ ชุดไทย ในเทศกาล อะไรขี่ช้างทุกคน เป็นงานช้างหรือเปล่านะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศชั้นเจ็ดทุกคนวันนี้ก็ ฝนตกอยู่นะครับผมนะแต่ตกปล่อยๆนะครับผมไม่แรงนะนี่แต่ว่าอากาศดีมากวันนี้ ดูนักท่องเที่ยวทุกคนมาเที่ยว ชั้นเจ็ดเขาก็จะแบ่งโซนกัน อย่างชัดเจนเลยนะครับผม นี่ครับโซนนี้ก็จะเป็นของร้าน Starbucks นะครับผม นี่ทุกคน โซนด้านนี้นะครับ นี่ทุกคน มุมที่จะให้นักท่องเที่ยวนะครับผมนะยืนถ่ายรูปมุมตึก ของกรุงเทพมหานครนะครับผมก็จะเป็นมุมนี้ทุกคนนี่ สวยนะครับผมนะ ขึ้นมานี้ก็ไม่เสียตังค์สักบาทนะครับ แถมยังได้รูปสวยๆเลยทุกคนไปอวดเพื่อนนะครับ นี่ทุกคน ตรงนี้เขาน่าจะ ทำเป็นแลนด์มาร์กนะครับผม น่าจะไม่ให้คนขึ้นไปแน่นอนนะครับ นี่ทุกคน เป็นเก้าอี้ Roblox เฮ้ย Roblox ทุกคนเนี่ย จูบูด้วยทุกคนนะครับ นี่ทุกคน นักท่องเที่ยวนะครับผมนะแล้วก็ชาวไทยเต็มร้านเลยนะครับผมเนี่ยร้านนี้ ต่อคิวกันยาวเลยทุกคน นี่ทุกคนตรงนี้ก็จะมี ต้นไม้นะครับผมให้เราไล่หลบแดดหลบผมแล้วก็มีที่นั่งด้วยทุกคนนะครับ นี่ทุกคน บรรยากาศก็ดีนะครับผม นี่ทุกคน ขยะหรือเปล่าเห็นไหมทุกคน เป็นแก้วสตาร์บัคนะครับผม ยังมีนักท่องเที่ยวมาทิ้ง ตั้งใจทิ้งหรือว่าลืม <laughs> บรรยากาศดีมาก บางคนเขาก็มาทำคอนเทนต์กันนะครับผมนี่ครับสาวจีนนะครับผมมาทำคอนเทนต์ ชั้นเจ็ดนี้ต้อมก็ไม่ได้ขึ้นมานะครับนานแล้วนะครับผม นี่เห็นขยะแล้วทุกคน ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่น่าจะ ฝนตกนะครับผม โอ้โหทุกคนดูตึก <laughs> เยอะจริงๆนะครับผมนะความเจริญนะครับผมของเมืองหลวงของไทยนะครับ โอ้ร้านนั้นน่าจะตกนะครับผมแถวเอ่อ น่าจะเป็นเขตจตุจักรหรือเปล่าทุกคนฝั่งด้านนั้นนะครับ นี่นะครับผมคือบรรยากาศอยู่ตรงชั้นเจ็ดนะครับ นี่ทุกคนแลนด์มาร์คแห่งใหม่ทุกคนแต่ว่า ก็ยังมีพื้นที่ ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับผมนะถ้า นักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะก็จะไม่ได้ ได้ภาพสวยๆนะครับผมนะ เพราะว่าพื้นที่สองฝั่งก็จะเป็นร้านค้านะครับผมร้านที่เขาอ่า กั้นไว้นะ นี่ทุกคนนักท่องเที่ยวก็ซื้อคนละถุงละถุงทุกคน เป็นตุ๊กตานะครับผม มีคนหนึ่งให้มาเช็คอินกันนะครับเดี๋ยวต้อมก็จะพาทุกคนไปชม ตรงประตูทางเข้าลานในนะครับผมนะ ที่เขายืนต่อแถว กันซื้อนะครับผม นี่ครับผม คิวนะครับผมนะคนที่ต่อคิว เขาก็จะเข้าไปในร้านนะครับผม ร้านเปิดใหม่ทุกคนนี่ครับใครที่ สายนี้อยู่แล้วแล้วคงนะครับผมมาห้ามพลาดนะครับผมใครที่มาเดิน ห้างไอคอนสยามนะครับผม ทางร้านนี้ก็จะมีสองชั้นนะครับผมนะนี่จะมีน้องตุ๊กตา ลาบูบูด้วยทุกคนนี่ครับ นี่ทุกคนซื้อร้าน สวยมากนะครับผมนะการตกแต่งนะครับผม นี่ครับโอ้โหทุกคน ต่อแถวกันยาวบางคนก็ไม่รู้นะครับผมนะบางคนนะครับไม่ได้ขึ้นมาชั้นเจ็ดนะครับอาจจะไม่รู้นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาชมวิวนะครับผมนะเขาก็แปลกใจนะครับผมเพราะว่ามันเปิดใหม่นะ ต้อมไม่รู้ว่ามันเปิดน่าจะเดือนนี้เดียวทุกคน นักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยนะครับผมเนาะ ต่อแถวกันยาวเลยทุกคน โอ้โหทุกคน ประตูที่สองก็ฝั่งนี้นะครับผมแต่ว่าเขาไม่เปิดนะครับฝั่งนี้ นี่บรรยากาศอ้าวฝนมาแล้วทุกคน ฝนตกแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่แรงนะ นี่ครับผมบรรยากาศชั้นเจ็ด โอ้ต้อม ฝนน่าจะมาก่อนนะครับผมนะ พอดีนักท่องเที่ยวกำลังทยอยกันขึ้นมาข้างบนนะครับผม นี่ครับนักท่องเที่ยวแห่ขึ้นมาเช็คอินกันทุกคน ร้านนี้ก็ตกแต่งสวยนะครับผมนะกลางคืนเขาน่าจะเปิดไฟนะครับกลางคืน เขาน่าจะเปิดไฟตกแต่งอย่างสวยเลยครับผม ก็จะมีอยู่อ่าสองชั้นนะครับผม ตัวหนึ่งน่าจะหลายพันนะครับผมนะตัวการ์ตูนแบบนี้นะครับ หมู่มากนะครับผมนะตามที่ต้อมสังเกตนะครับผมก็จะเป็นคนจีนนะครับผมที่ชอบซื้อมากทุกคน เห็นเกือบทุกคนนะครับผม นี่นะครับผมนะก็เอาเป็นมาคลิปนี้ต้อมกับพาทุกคนมาชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวบนชั้นเจ็ดของห้างไอคอนสยามนะครับผมนะคลิปนี้ต้อมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง